สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามาเปิดตำนาน ไม่ดีกว่า มีหลายช่องเปิดตำนานไปแล้ว เราขอเปิดตัวแบบฉบับของเราได้ไหม แบบไม่ต้องเหมือนใครอะรถในตำนานมันมีเยอะแล้ว เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย1 2 3โอ้เยอะแยะไปหมดเลยรถในตำนาน ไปดูรถกันเลยครับ ท่านผู้ชม เขาให้เปิดตำนานรถแต่นี่คืออะไร มันคือการ์ดสำหรับห้องพักสำหรับกิ๊กใช่ไหม สงสัย เอ้ยทำไมมันล้ำอย่างนี้อ่ะนี่รถอะไรอ่ะ นั่น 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 แล้วผลที่ได้คือโอ้มันจะระเบิดไหม มัน สตาร์ทได้ด้วย ผมนี่ตามคำเรียกร้องครับ ผมมาตามคอมเมนต์ทุกคนเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีโรง garage แบบนี้ในหาดใหญ่ ทุกคนโฟกัสมาที่คันนี้ แต่จริงๆครับ detail ของ garage ของพี่โก้มีเยอะกว่านั้นครับท่านผู้ชม นี่ก็มี คือทุกอย่างอะครับที่เป็นตำนานจะรวมอยู่ในนี้อ้าวไฮไลท์ ไม่ต้องพูดเยอะ รถส่งเต้าหู้ขอกันมาจัง ถ้าจะถามว่าทำไมไม่พีเอสไม่รีวิวคันนี้ พี่โก้บอกว่าเดี๋ยวมันผิดสายดูครับ ให้ดูรอบๆเลย บุญตาจริงๆ ที่นี่หาดใหญ่นะครับ โอ้โห สะท้อน <laughs> ที่โอ้โหไม่อะไรสะท้อน ดูฮะ ใครตามมาจากการ์ตูนนะฮะ ดูแล้วกัน ลึกไม่ลึก นี่ AE86 สุดๆครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูแค่การาจของพี่โก้นะครับพี่โก้ยังมีของดีอีกเยอะมากครับท่านผู้ชม หนึ่งในนั้นที่เราจะได้รับชมนี้อยู่ข้างนอกแล้ว ว่าแต่พี่โก้ไปไหนเนี่ยพี่โก้ครับพี่โก้ครับพี่โก้ฮัลโหลไปไหนเนี่ย เดี๋ยวรอพี่โก้มาครับ ไม่รู้แกไปไหนน่าจะออกไปข้างนอก โอ้มาแล้ว โอ้ สวัสดีครับพี่โก้
ครับ สวัสดีครับผม
ไปไหนมาพี่
ไปขี่เล่นแถวปากซอยไปอุ่นเครื่องมันหน่อย
อ๋อ เดี๋ยว โอ้โห
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินนี่
กิ้ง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 เขานึกว่ารถพัง
มันคืออะไรครับ
ไอ้คลัตช์แห้งครับ
เคยเห็นไหม
เนี่ยเวลาจะ สตาร์ทก็ปกติต้องใช้กุญแจบิดแต่นี่เอาการ์ดมาเสียบแทน
ครับ นี่เทคโนโลยีสมัยไหนครับพี่โก้เนี่ย
ตั้งแต่ปี 93 นะครับยุค 93 ครับ
93
ตัวนี้มันจะมีเนี่ยตรงมุมเนี่ยจะเป็นกุญแจสำหรับเติมน้ำมัน นะครับ
อ๋อ
เวลาเราเติมน้ำมันเราก็ต้องใช้กุญแจเหมือนเดิมอยู่
ครับ
เนี่ย ครับ
แล้วก็เปิดเลย
ใช่ครับ
กุญแจอยู่ในการ์ด
เจ๋งไหมดีไซน์มัน
โคตรล้ำแต่อย่าหายนะ
<laughs> หายงานเข้าสงสัยต้องบินไปญี่ปุ่นเหรอครับ
เอาไม่พี่โก้ไม่มีสำรองด้วย
ไม่มีเคยถามเขาแล้วเขาบอกว่าต้องส่งไปก๊อปที่ญี่ปุ่น
ต้องไปก๊อปด้วย
ใช่ไปเข้า ระบบอะไรสักอย่างอะผมก็ไม่แน่ใจก็เลยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันก็
ก็เก็บดีๆ
ใช่รักษาให้มันดีๆก่อน
พี่โก้ครับเราเกิดมาตั้งนานตัวนี้คือ
NSR 250 ครับ
NSR นี่ครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการ รถคันนี้ประมาณกี่ปีที่แล้วครับพี่โก้
เพิ่มเปิดตัวจริงๆประมาณปลายปี 93 นะครับมันเป็น NSR 250 แล้วก็รหัสตัวนี้เป็น MC28
ครับ
ครับก็คือตัวสุดท้ายลากตัวสุดท้ายแล้วที่เขาทำออกมาก็จริงๆมัน
โอ้โห
น่าจะไปหยุดผลิตเมื่อปี 99 นะ
ครับ
ที่เขาเริ่มหยุดไอ้พวก 2T ทั้งหลายแหละครับ
ครับ
ประมาณนั้นที่เขาเริ่มจะหาไม่ได้แล้วมันก็เป็นถ้าคนเล่นก็จะรู้ว่ามันแรนะครับ
ตัวนี้พิเศษ
ตัวนี้ super rare เลยครับ SP
อ๋อนี่ไง SP
เป็น Sport Production
ครับนี่ไง นี่ครับเขียนอยู่ Sport Production แลจริงๆ
มันก็จะมีที่พิเศษกว่ารถทั่วไปก็
พี่โก้พานำดูเลยฮะ
มีคลัตช์แห้ง
ครับ
ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคลัตช์แห้ง
ครับ
คลัตช์แห้งก็ บางคนอาจจะรู้จักเฉพาะดูคาติใช่ไหม
ใช่ครับ
คลัตช์แห้งแต่ Honda มีมาตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่ 93 94 ก็อย่างตัวนี้ก็มีคลัตช์แห้งมาแล้ว
มีอะไรอีกครับตัวนี้ที่มันพิเศษ
ล้ อเป็นล้อแม็กเทคนี่คือเป็นแมกนีเซียม ทั้ง
แมกนีเซียมโรงงาน
ใช่ครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โอ้โห
นี่มาดูตรงนี้จะเห็นว่ามันเขียนว่ามันเป็นตัวนูนว่าแม็กเทคนี่แหละ
เนี่ยครับ
เป็นแมกนีเซียม
ครับผม
ก็เราก็น่าจะพอรู้แหละถ้าเป็นล้อแมกนีเซียมก็
ครับ
ถือว่า ใช้ได้ ทั้งความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนัก
ท่อไทก้าด้วยนะครับท่อคู่
ท่อคู่ไทก้าครับ
หาจากไหนครับท่อใบนี้ พี่โก้
จริงๆจริงๆไทก้าเนี่ยเป็นสำนักแต่งที่คู่กับ รถรุ่นนี้มานานแล้วนะครับแต่ถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็จะคิดว่าโรงงานอาจจะอยู่อเมริกาหรืออยู่ที่ไหนอยู่เมืองนอกแต่โรงงานจริงๆอยู่บ้านเรานี่เองนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
โรงงานอยู่ที่สัตหีบแต่ช่วงแรกเนี่ยเขาจะไม่ขายในเมืองไทยคือ
ส่งออก
ใช่ส่งออกอย่างเดียวส่งออกอย่างเดียวจะซื้อเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องสั่งจากนอกเข้ามาทั้งที่ผลิตที่นี่
อารมณ์เหมือนว่าผลิตในไทยตีแบรนด์นอกแล้วก็ส่งมาที่ไทยอีก
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้เขาเปิดขายให้ ที่นี่แล้วที่คนไทยแล้วที่เมืองไทยนี่ก็สามารถซื้อได้แล้ว
เหมือนพี่แอดคาราบาวร้องเพลงหนึ่งเลย Made in Thailand
ใช่ใช่ใช่แนวนั้นเลยครับ
<laughs> ไปตีแบรนด์นอกแล้วก็ส่งมาขายคนไทย
แนวนั้นเลย
โอ้โห
ครับ
เท่าไหร่พี่โก้พอจำราคาได้ไหมครับ
โอ้ อย่าพูดถึงราคาดีกว่าครับอย่าพูดถึงราคาพูดเดี๋ยว
อ่าฮะ ขอ เขา
ราคาหน้าไมค์ราคาหลังไมค์จะ
อ๋อไม่เหมือนกันพี่โก้ครับผมเห็นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น ลายเซ็นของมิกดูฮาน
โห
ไมเคิลดูฮานที่เป็นแชมป์ MotoGP ยุคแรกๆถ้าเราอาจจะเคยดูการแข่งขัน MotoGP ยุคแรกๆนะยุค 500 ซีซีที่เขาเป็นแชมป์
ครับ
มาผมไม่แน่ใจว่ากี่สมัยแล้วนะแต่ว่าเขาถือเป็นตำนาน
ครับ ไอ้นี่ไปให้เขาเซ็นได้ยังไงพี่
MotoGP มาจัดครั้งแรกที่บุรีรัมย์อะครับเขามาแล้วผมก็ไปผมก็รู้ว่าเขามาผมก็ถอดชิ้นนี้ไปเลย
ครับ แสดงว่าพี่โก้มีบัตร VIP
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีผม ฝ่าวงล้อมเข้าไปเลย
ขออารมณ์ตอนนั้นหน่อยพี่
เดี๋ยว โอ้โหตอนนั้นก็ผมก็คิดว่าเอ๊ะผมจะเจาะกาดเข้าไปได้ยังไงเพราะผมไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปเข้าถึงไมเคิลดูฮานผมก็รอจังหวะพอเขาให้สัมภาษณ์อะไรเสร็จเดินลงจากเวที
ครับ ครับ
ผมก็ดิ่งเข้าไปเลยเตรียมปากกาอะไรเรียบร้อย
ครับ
เข้าไปปุ๊บพี่แกก็เซ็นให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วย
คือกาดกำลังยืนงงอยู่
ใช่ครับใช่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 
โอ้โห
ใช่ การ์ดก็คือก็ต้องยอมอ่ะจังหวะนั้นอ่ะ
ครับ
ผมเตรียมของมาแล้วจะไม่เซ็นให้ผมหน่อยมันก็ ใจร้ายไปหน่อยอะเนาะจริงๆผมได้มาหลายหลายชิ้นเหมือนกันนะเอาไปให้แกเซ็นมาพวกของที่ระลึกพวกหมวกกันน็อกพวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับของแกเสื้อเนี่ยตัวนี้อย่างตัวนี้ผมก็เอาไปให้แกเซ็นมาเหมือนกัน
หมายถึงงานเดียวเหรอครับที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือแทรกเข้าไปอีกแล้ว
ใช่ผมขนไปหมดเลยผมหาจังหวะ
คือผมว่ามันประเมินค่าไม่ได้นะครับพี่ตัวนี้ความรู้สึกมัน
ทางใจเป็นคุณค่าทางใจครับ
ทางใจเยอะมาก คันนี้ได้มาเท่าไหร่ครับพี่โก้
ราคา
ใช่บอกได้ไหมอะอยากรู้
ราคานี่เมื่อประมาณคิดตีว่า5 ปีที่แล้ว300,000ไม่เกิน400,000นะ
ว้าว
ไม่เกิน400,000นะแต่ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะมีคนลงขายอยู่อันนี้ที่ผมเจอเลยนะ
ครับ
450,000ไม่มีทะเบียนนะ
แต่คันนี้
คันนี้มีทะเบียน
เอกสารครบ
มีทะเบียนแท้ครับทะเบียนแท้
โอ้โห
คันนี้ผมไม่ค่อยจะอวดของแต่งนะผมจะอวดทะเบียนมากกว่า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจ
ครับถ้าไม่มีทะเบียนแล้วหาง่ายไหมครับพี่โก้ตัวนี้
ก็ยังไม่ง่ายครับ
ไม่ง่าย
ก็ยังไม่ง่าย
แต่มีทะเบียนยากขึ้นไปอีกเลย
ยากขึ้นไปอีกครับ
ไม่รู้กี่เลเวลเนาะ
ใช่ก็ไม่มีทะเบียนขายอยู่ 450,000 ก็คิดดูถ้ามีทะเบียนจะบวกไปอีกเท่าไหร่
ครับ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าราคาน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะเท่าที่ผมทราบมานะเมืองไทยเมื่อก่อนมีเยอะมาก
ครับ
แต่เหมือนกับต่างชาติจะมากว้านซื้อไปหมดสิงคโปร์มาเลเนี่ยครับเขาจะ มาซื้อไปทางนู้นเขาเล่นกันเยอะอยู่นะครับรถพวกนี้
คือรถของพี่โก้นะครับมาสภาพเกือบจะแบบนี้แล้ว
มีโช้คหน้าอย่างเดียวผมเปลี่ยนผมไปเอาของ RVF มาใส่เพราะรุ่นนี้มันจะไม่มีที่เป็น
ครับผม
upside down
แล้วก็นี่มีการสะบัดนะครับเป็น NHK
อันนี้ก็เป็นของแต่งที่ติดมาแล้วก็เกียร์โย
ครับผม ครับ
งของรู้สึกจะเป็นของคอร์สเนี่ย ครับคอร์สนอกนั้นก็เป็นพวกของไทก้าพวกฝาถังน้ำมันแล้วก็พวกไอ้แผ่นเรือนไม้ไทก้า
ครับนี่น้ำหนักเยอะไหมครับพี่โก้เอา
ประมาณ130โล132โล
เท่า M slash เบามากนะครับ body รถใหญ่มาก
ตัวนู้นยิ่งเบาไปอีกเฮ้ยอย่า
นะ
เดี๋ยวผิด อันนู้นพูดไอตัว RGV
สวยงามสวยงามขับไปไหนนี่คนมองเต็มเลยมั้งฮะอีกคันหนึ่ง
มันมีครั้งหนึ่งก็ผมเอาคันนี้ไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปติดไฟแดงมีพี่คนหนึ่งเขาขี่น่าจะขี่เวฟนี่แหละผ่านไปแล้ว แล้วเขาก็หันมามองผม
ครับ
แล้วก็กลับรถวิ่งย้อนสอนกลับมาผมก็ตกใจน้องๆนี่ใช่ Nsr250 หรือเปล่า
ครับ
บอกใช่ครับพี่แล้วเขาก็ยกนิ้วโป้งให้
โอ้โห
แค่นั้นผมก็ยิ้มทักทายเขา
ผมเชื่อว่าพี่โก้ยิ้ม <laughs> ใช่
ยิ้ม <laughs> เราภูมิใจนะลุงเวลามีใครมาชื่นชมรถเราเราก็ภูมิใจ
ครับผมโอเคครับพี่โก้มีอะไรอีกไหมครับพี่ ท็อปเป็นไงม้ากี่ตัว
คันนี้เดิมๆโรงงานม้า40ตัวท็อปเนี่ยผมยังไม่กล้าเท่าไหร่แต่ผมวิ่งอยู่เนี่ย107 108ผมก็ยกแล้วผมกลัว
คือยังเหลือสบายเลยพี่
ผม ใช่ให้หายอยากอ่ะ
หายเซียน
ใช่หายเซียนหายเซียน
ต้องหายเซียนเซียนคันเร่งฮะ
ใช่เซียนคันเร่งนะ
ลูกผู้ชายนี้มีสองเสี้ยนฮะ <laughs> มีเสี้ยนคันเร่งอีกอย่างหนึ่งนะฮะครับผม
ใช่ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละวนเวียนอยู่
โอเค
วันไหนเซียนก็ออกไปซัด อยู่
ควบคุมยากไหมฮะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยาก
รถจริงๆขี่แล้วเบามากเลย
ไม่ขายใช่ไหมฮะคนนี้
ใช่ไม่ต้องทัก มานะไม่ต้องทักมา
ไม่ต้องทักมานะ
ไม่ขายนะครับไม่ขายเพราะว่ายังไม่มีอารมณ์จะขายนะครับยังไม่มีความรู้สึกที่อยากจะขายหรืออะไรเพราะว่า
ครับ ครับผม
ยังมีความสุขกับมันอยู่นะครับผมมีความสุขคือมันก็เป็นความฝันเราด้วยนะครับเป็นความฝันลองเอาไปขี่ก็ได้นะครับลองเอาไปขี่ได้
ครับ ไม่ได้ครับผมไม่อยากขี่รถคนอื่นเลยครับพี่โก
จะได้รู้ว่าเนี่ยนะ feel รถ 2จังหวะ210ซีซีมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ถ้าขี่แล้วเอ็ดกลัว
หัวติดใจใช่ไหม
ไม่กลัวอย่างอื่น <laughs> กลัวอย่างอื่นครับคือผมถือนะพี่ผมถือมากว่าเวลาขับรถคนอื่นเนี่ย
จริงครับจริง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 ผมเองก็ไม่ชอบไปขี่รถคนอื่นไม่
คือบางครั้งอ่ะพี่โก้บอกว่าเอสไปขี่อะไรเงี้ยแต่ลึกๆถ้าผมขี่ปุ๊บพี่โก้มีความเป็นห่วงแล้วเพราะผมไม่คุ้นชินกับรถ
ส่วนหนึ่ง
แน่นอนครับเหมือนใครขี่รถผมเหมือนกันผมบอกขี่ได้เลยแต่ผมเป็นห่วงนะเบาๆนะอะไรเงี้ยครับโอเคครับพี่โก้ขอบคุณมากนะครับสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ใช่ ครับผม
S Moto Thailand ครับอยู่กับพี่โก้ครับมีความฝันทำตามความฝันเหมือนพี่โก้นะครับทุกคนทุกคนทำได้ฮะเชื่อขอให้ตั้งใจขยันเก็บเงินนะครับเชื่อเมียเยอะๆ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ